สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ครับผมพอผมกับดีโอคือเก่าครับกับน็อตครับตากล้องนะครับ
ไปดูกับ
ครับมือนี่สิผ้าพี่น้องครับมาใส่เบ็ดกบครับ มาหอดบอกใส่ละมาเบิ่งกันเลยครับ
มึงไงครับ
ครับผมก็ได้ไปขุดขี้กระเดียนมาแล้วนะครับนี่ครับไปขุดกระดิโอกับน็อตนะครับที่เป็นขี้กระเดียนปลานะครับ นี่ครับ
กับเกีย
ว่าแม่นการถ้า
ร์
ลั่นรุ่นถ้ารุ่นนาสัตว์เลยนะครับอาจารย์ว่า ถ้าลั่นรุ่นจะเขาจะเอิ้นจังไดนี่ละ
ทารุณกรรมสัตว์
นะครับเพราะว่าเฮาใส่ไว้เพื่อใส่หากินนะครับ ลงทุนครับซื้อเบ็ด100เศร้าหลัง เดี๋ยวเบิ่งกันครับว่าสิได้อยู่บ่ครับนี่ครับการก่อเฮาก่อครึ่งหนึงเลยนะครับก่อจังซี่เลย นะครับก่อซ้ำนี้ครับแล้วก็เสียบครับ นะครับใส่เหินๆใส่เหินๆหน่อยสิครับเพื่อนๆ เห็นมั้ยเฮ้ย เดี๋ยวพอให้ไกลนะ นี่ครับใส่เขินๆจากดินไว้สินะครับเพื่อเขาโดดกินได้ครับเพื่อกันบ่ให้ปลาตอดบ่ให้ปูกินนะครับ ใส่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมใส่เบ็ดก่อนนะครับมันสีคำ
มันเป็นเทคนิค
นะครับเดี๋ยวผมใส่เบ็ดก่อนสีคำเดี๋ยวตอนแรกจะเข้ามายามกันครับเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เบ็ดก่อนไปโอ้โหไปใส่
ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเก็บ เก็บ
ใส่ลูก เอาเฮ็ดดูเดี๋ยวก็ตาดีแต่ว่า กินบ่ได้ลูกเห็ดไตเบียครับ
มือไก่แย่แย่
ค่ะเห็ดไตเบียครับ
มือไก่แย่งงยากงฟ้า
ไปหาอีพ่อไป
ไปจบ ว้าว
เดี๋ยวมันยังมาหยังเดียว
ใส่เบ็ดกบครับ
ไปกูกับ
เป่าแห้งๆ
ไปกูกับ
ใส่เบ็ดกบกับไผครับ
ไปอยู่กับมันกับพี่โอ
พี่กายนี่นะครับ พี่กายนี่กบดึงเบ็ดลงสระพอได้ มาเบิ่งว่าปีนี้กบสิดึงเบ็ดลงสระอีกวะนะครับ ครับหลังต่อไปครับ
เพราะวันนี้กับ
สันมันมื้ออื่นจะซื้ออีก100โอเค ตามนั้นเนาะ
มัน
กบสีลงมานี่เนาะสีลงมา
จะไปไปกู กับป้า
เดียวเป็นตามีกบบ่เดียว
ได้ยินข่าว ว่ากบเลี้ยงไอ้บุ๋มนะครับโตซ้ำนี่ละมันออกตะดนละประมาณ3 เดือนละ ประมาณ1,000 โตนี่ละออกมาทางนี่ละ เอาตรงมาใส่บ้างครับมันสิได้บ่ เศร้าหลังครับตอนแรกมันหลุดไงครับว่าจะได้ตัวครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่เบ็ดนะครับเดี๋ยวตอนแรกมาเบิ่งกันอีกครับ มาแล้ว
อุ้ย
รุดก็ให้หลังนะ
หนักว่ะ หลุดมั้ง ไม่เห็นเบ็ดเลย
นี่ <laughs> ไม่เสย <laughs> เอา
ได้บ่
บักหมานมาแล้วบักหมานมาแล้วตอนนี้ ทีเดียวเนาะ ถือเสือเอ้ยมันสิว่าถือ <laughs> ได้อีกแล้วครับพี่น้องครับ
เป็นจักตัว
เป็น7ตัว
ว้าว กับเบ็ด20 หลัง
20 หลัง
ทำคะแนน
20หลังได้7ตัวนะครับเพื่อนๆก็โอเคครับถือว่าประสบความสำเร็จครับสำหรับคลิปนี้ แต่อีปูเนาะ
จะไปการญี่ปุ่นต่อ
<laughs> ถ้ามาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้พวกผมนะครับช่องคนขยันนะครับไม่มีวันจนครับ สำหรับคลิปนี้ครับลาแล้วครับบ๊ายบายครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งครับภาพอาจจะมั่วบ่ชัดเนี่ยนะครับเพราะว่าฝ่าน้ำกบ แต่ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ ขอบคุณครับไปแล้วครับ